กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePrettyDerby อีกไม่นานครับผมนะตู้กาชา ที เอ็ม Opera นะครับผมแล้วก็ตู้ support card นะก็คือตู้ของโอคุริแคปก็จะไปแล้ว และของใหม่ที่เข้ามาแทนนะครับผมนะก็จะเป็นตัวม้านะครับผมนะก็คือ Mihono Bourbon และตัว support card ก็เป็น Twin Turbo ครับนะดังนั้นคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวม้าและก็ตู้กาชากันดีกว่าครับผมที่กำลังจะเข้ามานะครับนะถามว่าสองการ์ดใบนี้นะครับนะก็คือต้องบอกว่าหนึ่งม้ากับการ์ด support ครับผมที่กำลังเข้ามาเนี่ยเก่งแค่ไหนครับผมและก็สามารถใช้กับคอนเทนต์อะไรได้บ้าง แนวทางการปั้นนะครับผมมีอะไรบ้างนะคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังกันเอาละครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปะเริ่มเลยครับผมโดยขอเริ่มที่ตัวของม้าก่อนนะ อ่ะตัวม้าครับผมนะ Mihono Bourbon ครับนะมี stat ต่างๆดังนี้เลยครับเริ่มต้นนะครับผมนะจะมี speed ครับอยู่ที่ เก้าสิบสองนะครับผมนะ stamina เจ็ดสิบสอง stamina แล้วก็ power เก้าสิบสอง แล้วก็ค่ากัดหนึ่งร้อยสอง แล้วก็ความรู้ แปดสิบแปด ครับ ในส่วนของตัวโบนัสนะครับผมนะตัวของโบนัสนี่ก็จะมีในส่วนของค่า stamina ครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ค่า power สิบเปอร์เซ็นต์ พอเป็นโบนัสแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของบูบงเนี่ยสามารถที่จะดันในส่วนของค่า stamina ได้ไม่ยากนะก็เราสามารถจะหนักๆครับผมไปที่สาย power ได้เลยนะเพื่อเพราะว่าตอนที่เราเล่นในส่วนของการฝึกสาย power มันก็จะมีบางส่วนส่งให้กับสาย stamina ไปด้วยนะทำให้ตัวของบูบงเนี่ยเป็นม้าที่มี power ที่สูงและก็ stamina ที่สูงตามไปด้วยที่เหลือก็คงต้องกังวลในส่วนของการ speed ครับผมนะก็คงต้องหนักนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่มีในส่วนของโบนัสฝั่ง speed ออกมาเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสไตล์การวิ่งต่างๆของตัวอ่าบูบงกันก่อนนะครับบูบงครับเป็นสนามหญ้า A สนามดิน G ครับดังนั้นม้าตัวนี้จะวิ่งแค่สนามหญ้าเท่านั้นในส่วนของระยะสนามครับวิ่งสั้น C วิ่งไม่ B วิ่งกลาง A แล้วก็วิ่งไกล B ครับก็เลยจุดเด่นของตัวบูบงก็คือจะหนักไปทางสนามกลางมากกว่านะ ถามว่าปรับไปเล่นสนามไกลได้ไหมมันก็ปรับได้ครับผมแต่มันไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับสไตล์การวิ่งสายวิ่งหนีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลือง stamina ครับผมสูงมากนะเอาจริงคือจริงอยู่โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำได้หรอกแต่ว่ามันค่อนข้างจะเหนื่อยในเรื่องของการปั้น stack นะดังนั้นเนี่ยตัวบูบงครับผมนะก็เลยค่อนข้างจะเหมาะกับการเอาไปวิ่งในส่วนของสนามกลางมากกว่า ในส่วนของสไตล์การวิ่งครับผมหลักๆวิ่งหนี A วิ่งนำ E วิ่งแทรก G แล้วก็วิ่งตาม G ครับดังนั้นง่ายๆเลยครับผมสำหรับสไตล์การวิ่งก็คงต้องบอกว่าสายวิ่งหนีครับผมคือสายที่เหมาะที่สุดในส่วนของตัวบูบงนะมาดูในส่วนของ unique skill กันบ้างครับผมท่าไม้ตายของตัวบูบงนะเมื่อเราครับผมนะอยู่ช่วงในส่วนของท้ายสนามนะครับผมนะและเราอยู่ในส่วนของกลุ่มนำนะครับผมนะช่วงทางตรงสุดท้ายเราจะทำการเร่ง speed ขึ้นมาในการตัวของบูบงจะทำใช้งานครับผม skill ช่วงทางตรงสุดท้ายนั้นต้องดูสนามนิดนึงนะว่าสนามนั้นมีทางตรงกว้างหรือไกลแค่ไหนนะครับผมนะที่ยิ่งไกลมากก็ค่อนข้างจะมีโอกาสติดในส่วนของ skill ท่าไม้ตายได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะโอเคนะครับผมในส่วนของสไตล์ของบูบงนะครับผม unique ก็จะประมาณนี้ มาดูในส่วนของ skill ต่างๆครับผมกันสักนิดนึงดีกว่านะ skill เริ่มต้นนะครับผมนะก็จะมีอะไรบ้างวันฝนตกครับนะบันไดก็ตามที่มีฝนตกก็จะมีการเพิ่มในส่วนของค่าการเพิ่มมาอีกสี่แต้มแล้วก็เรามาครับผมเมื่อทำการสตาร์ทการแข่งขันนะครับผมนะเราจะมีการเพิ่มอัตราการเล่นขึ้นมานะและก็สุดท้ายครับผมเป็น skill recovery นะครับผมในส่วนของสนามกลางนะครับผมนะ อ่าประมาณช่วงกลางสนามของอ่าสนามกลางนะครับผมนะเราจะทำการ Recovery Stamina เพิ่มขึ้นมานะ อันนี้คือในส่วนของ skill ของตัวบูบงนะอือฮึ ในส่วนของการเซตการ์ดเริ่มต้นนะครับผมนะถามว่าตัวของบูบงเล่นง่ายไหม เอาจริงม้าสายวิ่งหนีครับผมค่อนข้างจะเล่นง่ายอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บวกกับตัวบูบงเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการโบนัสในส่วนของ stamina ก็เลยทำให้ตัวของบูบงก็ค่อนข้างจะเป็นม้าที่เลี้ยงง่ายฝึกง่ายนะครับผมนะตามนี้เลยนะ ส่วนสนามที่บูบงเจอนะครับผมนะก็เรียกว่าครบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามไม้นะครับผมนะสนามไม้เอ่ยสนามกลางเอ่ยสนามไกลนะครับผมนะเอาจริงหลักๆเนี่ยที่จะเป็นปัญหาครับผมสำหรับพวกเราก็คือสนามไกลมากกว่า เพราะว่าเราต้องปั้นในส่วนของค่า stamina ให้สูงพอที่จะสามารถวิ่งในส่วนของสนามไกลได้ ถ้าเกิดใครที่จะปั้นบูบงขึ้นมานะครับผมนะแนะนำนะครับผมนะพยายามปั้น stamina ให้ขึ้นประมาณสัก หกร้อยนะครับผมนะขึ้นไปเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการฝึกออกมาเรื่องการใช้งานด้วยนะมีสนามไกลทั้งหมด สาม สนามเลยนะครับผมนะ สามพัน เมตร สามพันสองร้อย เมตร และก็ สองพันห้าร้อย เมตรนะก็ค่อนข้างจะถือว่าเอาเรื่องอยู่ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นั่นในส่วนของตัวบูบงนะ ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมนะก็จัดได้ครับผมนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สนใจก็ข้ามได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าน้องแกก็ไม่ใช่ม้า meta ที่โหดอะไรมากมาย ในส่วนของ skill ที่เหมาะสมกับเอามาเล่นนะครับผมนะก็จะมี skill ของพวกบารุสกี้นะครับผมนะหรือไม่ก็อนาคตอาจจะมีตัวของซีวิสกายครับผมนะเอามาใช้กับน้องแกได้อ่ะตัวบูบงก็จะประมาณนี้ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของ support card กันบ้างนะครับผมนะ support card ครับผมที่เข้ามานะครับนะก็คือตัวของน้อง Twin Turbo ครับผมเป็น support card สาย speed นะอือฮึ มาดูในส่วนของการ up level ของตัว support card กันสักนิดหนึ่งกันละกัน support card ผมขอสตาร์ทครับผมนะ เอาเป็นเลเวลห้าสิบ เลยก็แล้วกันนะ เพื่อจะให้ดูว่ามันคุ้มค่าไหมในเรื่องของการเอามาใช้งาน อย่างแรกครับผมมาพูดในส่วนของตัว unique กันก่อนดีกว่านะครับผมนะโบนัสครับผมอย่างแรกก็คือในส่วนของโบนัส training สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ในส่วนของอ่า friendship rate ครับผมนะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์โดยส่วนตัวละ ก็หลักๆครับผมนะการ์ดใบนี้มีในส่วนของค่า friendship bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่า boost bonus ครับผมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ static bond ครับผมอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับนะ hit อ่า level bonus ครับผมอยู่ที่ level สอง hit rate ครับผมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ speciality ครับผมนะอยู่ที่ สามสิบห้า special อ่า speed bonus อยู่ที่หนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อ่า speed bonus อยู่ที่หนึ่งครับผมแล้วก็ training อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นการที่เอาอย่างแรกก่อนนะ ผมขอพูดในส่วนของ การใช้งานในเรื่องของการปรับ stat ก่อน ปรับ stat ครับผมโดยส่วนตัวก็ถือว่ามีของพวก ability สำคัญอยู่ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโบโบนัสลุงนะครับผมนะ boon นะครับผมนะรวมถึงในส่วนของอ่า training bonus ครับนะก็ถือว่าโอเคด้วยรวมๆนะ แต่จุดที่เป็นจุดด้อยนะครับผมนะของการ์ดใบนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกครับผมก็คือมีค่าในส่วนของค่า special ค่อนข้างจะถือว่าต่ำมาก สามสิบห้า ครับนะค่อนข้างน้อย และก็แน่นอนครับผมในส่วนของการใช้ในส่วนของ training bonus เนี่ยก็เป็นในส่วนของเลเวลสิบด้วยนะครับผมนะค่อนข้างจะถือว่าอ่าถามว่าโอเคไหมใช่ครับผมมันโอเคนะมันเป็นเลเวลสิบแต่เนื่องจากว่าดูตำแหน่งที่จะปลดในส่วนของ training bonus เนี่ยครับผมนะมันอยู่ลึกเกินนะครับผมนะอยู่ลึกมากๆนะครับผมนะพูดง่ายคือถ้าเกิดเราจะใช้การ์ดใบนี้ได้เนี่ยเราต้องปลดถึงเลเวลสี่สิบห้านะครับผมนะและก็แน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดไปปลดเลเวลสี่สิบห้าแต่ว่าเราได้ในส่วนของค่า speciality อ่า speciality rate ครับผมนะอยู่ที่อ่า สามสิบห้าอันนี้คือปลดเต็มนะ ถ้าเกิดปลดเป็นเลเวลห้าสิบเนี่ยสูงสุดครับผมได้แค่ สามสิบห้า เอง มันไม่ค่อยจะคุ้มค่ากับการเอามาปั้นสักเท่าไหร่ครับนะรวมๆดูแล้ว จุดเด่นของการ์ดใบนี้น่าจะเป็นในส่วนของ boon bonus ครับนะที่เรียกว่ามีมาเยอะแต่ต้นแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดใครจะใช้การ์ดใบนี้ครับผมนะ แล้วอ่าประมาณว่าปลดมาดีเลยครับผมนะ ได้มาเยอะเนี่ยก็ก็พยายามครับผมนะ ใช้ในเรื่องของ boon bonus เป็นที่ตั้งก็แล้วกัน ก็คือพยายามดันในส่วนของ อารมณ์วะครับผมให้เราขึ้นสูงกันแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันค่อนข้างจะถือว่าปั้นยากไปนิดนึงนะ เดี๋ยวน้อยแต่โอเคมันมีจุดที่น่าสนใจก็คือในส่วนของอ่าปาค่าเกรดเริ่มต้นนะครับผมนะเกรดเริ่มต้น บี ยี่สิบห้านะครับผมนะแล้วก็อ่า speciality อยู่ที่ สามสิบห้า มันก็พอถูพอไถได้บ้างรวมๆดูนะแต่ว่ามันมันต้องเปิดมันต้องเปิดหนักเกินไปไงในเรื่องของการปลดใช้งานครับนะมันก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะ มาดูในส่วนของ skill ต่างๆกันดีกว่าครับผมนะสำหรับการ์ดใบนี้ครับผมอีเวนต์มีอะไรบ้างนะหลักๆครับผมก็จะมีในเรื่องของ อือฮึ สตาร์ทเพิ่ม power นะครับผมนะ เพิ่ม power เมื่อ อ่าเรามีม้าครับผมเล่นแผนเดียวกับเรานะครับผมนะอ่าก็โอเคครับผมนะก็เป็นแผนวิ่งหนีนะ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของ ถ้าเกิดเรานะครับผมนะเป็นม้าที่นิยมนะครับผมนะจะมีการเพิ่มค่าการ์ดครับผมเพิ่มขึ้นอีกอ่าสี่สิบนะครับผมนะ ถ้าเราได้เป็นม้าที่นิยมในส่วนของสนามนั้น แล้วก็มีอะไรบ้างครับผมเป็น skill สาย runner นะครับผมนะ มีอะไรบ้างนะก็คือ อันนี้เป็น skill ครับผมนะตอนขึ้นเนินนะครับผมนะเวลาเราเจอในส่วนของเนินต่างๆ ก็จะมีการ recovery พลังงานขึ้นขึ้นมานะแล้วก็มีอะไรบ้างอีกครับผมนะ ก็เป็น อ่า ช่วงกลางสนามครับผมนะก็จะทำการเร่งความเร็วขึ้นมานะเป็น skill เพิ่มความเร็วช่วงกลางสนาม ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของ skill ออกตัวนะครับผมนะช่วงต้นของสนามครับผมนะเราจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมานะตัวส่วนนี้เป็น skill เร่งความเร็ว อือฮึ แล้วก็อันนี้ก็เป็น skill ตอนออกตัวครับนะรวมๆก็เป็นสายอ่าวิ่งหนีทั้งนั้นครับนะแล้วก็มีในส่วนของพวกอีเวนต์นะครับผมบวก stat หกเป็น speed หกนะครับผม power สองนะอันนี้ก็คือในส่วนของ skill rare ของอีเวนต์นะครับผมนะมีอะไรบ้างมี skill เพิ่มนะครับผมตอนออกตัว แล้วก็ อ่า skill ครับผมในส่วนของการออกตัวเช่นเดียวกันนะ อืมแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ rare skill ครับ rare skill ของตัวการ์ดจะเป็นเรื่องตอนออกสนามครับผมนะก็จะทำการเพิ่ม อัตราการเล่แค่ตัวอย่างเต็มที่นะและอันนี้ก็เป็นในส่วนของ skill Recovery ครับผมนะในส่วนของสนามใหม่นะครับผมนะช่วงกลางสนามนะก็จะเพิ่มในส่วนของการ Recovery Stamina ขึ้นมาตามนี้เลย อ่าฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill สายวิ่งหนีครับผมแล้วก็จะหนักไปทาง skill ช่วงต้นสนามกันเยอะนะก็ปกติสำหรับสายวิ่งหนีการออกตัวช่วงต้นเกมก็ถือว่ามี skill ที่สำคัญสำคัญอยู่พอสมควรอยู่นะอ่ะมาต่อกันในส่วนของอีเวนต์ต่างๆครับผมของตัว Twin Turbo กันบ้างอีเวนต์ครับผมหลักๆอันแรกครับนะก็จะเป็นอีเวนต์ที่อ่าเลือกเอาครับผมโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับผมนะโอกาสว่าจะเกิดอ่าเป็น speed บวกสิบนะครับนะหรือไม่ก็ Energy ลบสิบแต่ speed บวกสิบแทนนะอันข้อแรกก็คือจบอีเวนต์นะครับผมแต่ได้ Energy มายี่สิบก็เรียกว่ายังไงก็บังคับเลือกข้อบนนะ มาต่อครับในส่วนของข้อที่สองครับนะก็จะเป็น random เหมือนเดิมนะ speed บวกสิบห้าและก็ได้ skill ออกตัวนะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของ Energy ลบสิบนะครับผมแล้วก็ได้ speed บวกสิบมาแทนนะแต่ถ้าเกิดเลือกข้อล่างครับผม Energy บวกยี่สิบห้าและก็จบอีเวนต์ <laughs> แล้วก็สุดท้ายครับผมนะก็เป็นในส่วนของ Random อีกทีนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ Energy นะครับผมลดสิบแล้วก็ Speed บวกห้าแล้วก็ได้ skill ออกตัวเช่นเดียวกันนะหรืออาจจะเป็นในส่วนของ Energy ลบสิบ Speed บวกยี่สิบห้าแล้วก็ได้ skill ออกตัวมาแทนอีกทีหนึ่งนะและข้อสุดท้ายครับผมนะก็เป็นในส่วนของ Recovery นะครับผมนะสนามใหม่แทน ก็เรียกว่าทำไม skill มันไม่น่าโหดจังเลยครับ <laughs> skill โหดมากเลยครับนะ random เลยนะโอ้โหถ้าโดนคอล่านี่คืออีเวนต์จบเลยนะ ต้องบอกว่าตัวอีเวนต์ค่อนข้างจะถือว่าแรงนะครับผมนะในส่วนของตัวอีเวนต์ของตัวการ์ดนะครับผมนะแรงมากเลยครับนะแต่โดนคอล่ามาแจ็คพอตเลยเนี่ยมาดูส่วนของ random event ครับนะ speed บวกยี่สิบแล้วก็อารมณ์ลบหนึ่งนะแล้วก็มีในส่วนของ Energy ลบสิบ Power บวกยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นในส่วน Energy บวกสิบห้าครับผมนะหรือจะได้ในส่วนของ skill ออกตัวนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวการ์ดก็ถามว่าถ้าปลดเต็มเนี่ยโอ้โหที่พุ่งตรงปลดเต็มนี่ก็คือยากมากนะครับนะถามว่าเลเวลสามสิบเนี่ยไหวไหมนะครับผมนะเอาจริงนะคือถ้าเป็นเลเวลสามสิบเราก็จะได้แค่เนี้ยหลักๆแล้วแค่นี้เองนะเลเวลสามสิบก็มีแค่โบนัสรู้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโบนัสอารมณ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า starting bond ครับผมนะเกรดเริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบนะแล้วก็มีค่า specialty อยู่ที่ยี่สิบครับต้องบอกว่าโคตรน้อยเลยครับนะเอาจริงนะถ้าเกิดจะใช้แบบนี้ก็สู้ไปใช้การ์ด เอส อาร์ นะครับนะรู้สึกว่าจะโอเคกว่านะต่อให้ปลดเป็นเลเวลสามสิบห้านะครับนะก็ได้แค่ speed bonus เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีค่าอ่า specialty rate ครับผมอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับผมนะโบนัสรู้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีอะนะ พูดง่ายคือถ้าเกิดจะใช้งานจริงจังครับผมนะก็นู่นนะครับผมเลเวลประมาณ สี่สิบห้า ครับผมนะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เอาจริง สี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าพอไหวครับนะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ครับ เปลืองเกินนะครับผมนะ ดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับผมนะ กับ skill ที่ได้มาก็เป็นแค่ skill ช่วงต้นด้วยนะ และก็ใช้ได้เฉพาะแค่สายวิ่งหนีอย่างเดียว เป็นการที่หนักในเรื่องของการใช้งานเฉพาะทางมากเกินไป มาต่อครับผมเป็นการ์ด เอส อาร์ กันบ้างนะครับผมนะ อ่า เป็นในส่วนของ อ่า ไดทาน Daitaku Helios ครับนะ เป็นการ์ด เอส อาร์ สาย Power มาดูกันดีกว่าครับผมว่าการ์ดใบนี้คุ้มค่ากับการลงทุนแค่ไหนนะ มาดูเริ่มต้นครับผมในส่วนของโบนัสต่างๆกันก่อนดีกว่า เอส อาร์ นี่ผมขอเอาปนปลดเต็มไปเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างจะหาไม่ยากเกินไปนะครับผมในส่วนของตัว เอส อาร์ นะ อย่างแรกครับผมมาดูดีก่อนนะก็คือ Unique Effect ครับนะก็มี Effect Training สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของ Specialty Train นะครับผมเพิ่มอีก ยี่สิบ นะก็เลยทำให้การ์ดใบนี้ค่อนข้างจะใช้งานค่อนข้างจะถือว่าง่ายมากนะโบนัสลุงครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate bonus สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแฟนคลับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแฟนคลับเอาไปทำอะไรครับผมเอาไปเพิ่มเลเวลถ้าไม่ตายเราถ้าเกิดเรามีแฟนคลับเยอะๆแล้วก็บูมโบนัสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Static Ball อยู่ที่ ยี่สิบห้า ครับผม Specialty Specialty Rate ครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็บีตรงนั้นโบนี้โบนัสอีก ยี่สิบ ครับผมก็เป็น เจ็ดสิบ ก็ถือว่าเป็นการที่มีค่าในส่วนของ rate สูงพอสมควร แล้วก็มีในส่วนของ power up ครับผมสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ hit bonus hit level นะครับผมนะอยู่ที่ level สองครับ hit rate อยู่ที่ สามสิบ ครับแล้วก็มีผ้า power bonus อยู่ หนึ่ง นะ เอาง่ายก็คือมันเป็นการที่ปั้นง่ายปั้นง่ายมากครับผมนะเพราะว่ามีค่าในส่วนของค่าสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับนะและแน่นอนครับผมในส่วนของค่า Specialty Rate ก็อยู่สูงด้วยนะครับผมนะ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ ก็ เจ็ดสิบ ครับในส่วนของโบนัสลุงมี ยี่สิบ นะก็เลยกลายเป็นว่าการ์ดใบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมในเรื่องของการปั้น power ดีๆใบหนึ่งเลยนะ อืมแต่ถ้าเกิดใครมีการ์ด power นะครับผมนะตัวของฮิชิอาบาซอนก็สามารถไปใช้ตรงนั้นแทนได้เหมือนกันนะไม่มีปัญหานะมาดูในส่วนของ skill ต่างๆกันดีกว่าครับผมของการ์ดใบนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะ อ่า อย่างแรกครับผมนะหากเรานะครับผมนะมี speed ครับผมนะ อ่าเพิ่ม speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะหากเราเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมนะครับผมมากที่สุดนะครับนะ อือฮึ มีอะไรบ้าง Stamina Keep ครับผมนะเป็นในส่วนของสายวิ่งนำนะครับผมนะก็เมื่อเดี๋ยวนึงนะ Stamina Keep ครับนะก็คือจะทำงานเมื่อตอนช่วงกลางสนามนะก็จะทำการ Recovery Stamina มาเป็นของสายวิ่งนำนะครับนะแล้วก็ต่อมาเป็น skill Backup ครับอันนี้จะเป็นช่วงกลางสนามจะเป็นการเพิ่มความเร็วขึ้นมา แล้วก็ต่อมาครับผมนะก็จะเป็น ไมโคเนอร์ครับผมนะเป็น skill ของสายไมครับผมนะเพิ่มความเร็วช่วงทางโค้งนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ skill ของไมเช่นเดียวกันครับนะช่วงกลางสนามครับจะทำการเร่ง speed ขึ้นมาเป็นของการ์ดสายไมเป็นที่ตั้งเลยนะ อ่า Slipstream ครับผมนะก็คือถ้าเกิดมีม้าอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมนะเราก็ทำการเร่ง speed ขึ้นมา อืมแล้วก็ที่เหลือเป็น Speed Eater ครับผมนะเป็นของสนามไม้นะครับนะเป็นการลดในส่วนของเป้าหมายครับผมนะอือฮึ อืมม้าที่ตอนช่วงกลางสนามครับผมนะม้าที่อยู่ข้างหน้าเราครับผมนะจะโดนลดความเร็วนะครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอ่าอีเวนต์ครับผมเพิ่มในส่วนของ Stamina สอง แล้วก็ Power หก นะ อืมแล้วก็มาดูส่วนของ Skill Choice ครับผมเพิ่มความเร่งนะครับผมนะอัตราการเร่งช่วงทางตรงนะแล้วก็มีอะไรบ้าง อ้าวไม่ใช่ downhill นี่หว่า downhill คือเนินลงนะครับผมนะก็คือตอนช่วงที่เป็นเนินขาลงนะครับผมนะก็จะเป็นการเร่งอัตราการเร่งขึ้นมานะถามว่ามีเนินด้วยใช่ไหมครับเกมนี้มีเนินครับผมมีเนินลงมีเนินขึ้นด้วยนะก็ต้องดูด้วยนะต้องไปดูในส่วนสนามอีกทีหนึ่งถ้าใครสังเกตเห็นก็จะรู้นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ skill นะครับผมนะสนามใหม่เช่นเดียวกันนะช่วงกลางสนามครับผมนะหากมีอ่า อืมช่วงกลางสนามครับผมนะจะเป็นการลดในส่วนของ stamina นะครับนะเป็นของสนามใหม่ครับแล้วก็ underdog นะครับผมนะถ้าเกิดเรานะครับผมนะมีความนิยมครับผมอยู่ติดดับสี่อันสุดท้ายนะครับผมนะก็คือความนิยมของคุณตอนแข่งอ่ะนะมันจะมีการบอกความนิยมของตัวม้าด้วยนะครับนะว่าใครนิยมสูงสุดนะเพียงแต่เกิดเขาไม่ประกาศติดตรงส่วนนี้ก็แปลว่าคุณก็อยู่ดาวนะครับผม underdog ครับตามนั้นแหละครับนะคุณจะได้ส่วนของค่า speed เพิ่มมากขึ้นนะถามว่าความนิยมเอาจากไหนครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นพวก stat ต่างๆหรือ rank นะพวกนั้นนะที่ rank สูงๆครับผมก็จะได้รับการวิเคราะห์นะครับผมโปรแกรมก็จัดให้คุณเป็นม้านิยมใน map นั้นไป และที่เหลือก็เป็นในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะอีเวนต์ครับมีบวก power นะครับผมนะกับบวก speed อันนี้ก็เป็นในส่วนของบวก power แล้วก็มี random โอกาสติดในส่วนของบวก speed ขึ้นมาด้วย แล้วก็เป็น skill ครับผมนะที่เพิ่มในส่วนของอ่าทางตรงนะครับผมนะของพวกสนาม อ่าไอพี่ต้องบอกไปครับผมนะในส่วนของ อ่าลงเนินนะครับผมนะลงเนินเนี่ยก็จะเพิ่มความเร่งขึ้นมาครับผมของสายวิ่งนำนะ อันนี้ก็เป็นข้อล่างครับผมนะก็จะเป็น energy บวก ยี่สิบ แล้วก็อ่ะเป็นพวก skill recovery ครับผมของสนามใหม่ อืม มาดูส่วนของ Random Event ครับ มี Power นะครับผมนะ กับตัวของ Link Star ครับผมนะ ก็เป็นในส่วนของ ค่าบอลเกตครับผมเพิ่มขึ้น สอง นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ก็ทำให้เราสามารถปั้นการ์ดครับผมนะ ออกมาไวขึ้นนะ ก็เพิ่มเวลาเราเรียงการ์ดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเพิ่ม สอง แต้มเลยครับผมนะ ก็ทำให้การ์ดของเราปั่นเต็มไวขึ้น มีไว้ในเรื่องของการปั่นเกจด้วย แล้วก็ต่อมาครับผมก็คือในส่วนของ speed ครับผมนะบวกห้า power บวกสิบนะแล้วก็ skill หมาหัวเน่า <laughs> ให้เลือกเอานะครับนะรวมๆแล้วต้องบอกว่าไดทันไดทันคูเฮลิออนครับผมนะก็ถือว่าเป็นการ์ดสาย power ที่น่าสนใจเลยก็ว่าได้นะในเรื่องของการปั่น stack ครับนะ โอเคก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะในส่วนของ support card ครับผมที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ในวันที่สองนะครับผมตอนสี่ทุ่มแต่เป็นเวลาของไอ้นี่นะ ยู ที ซี นะครับผมถ้าเป็นของไทยเราเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่สามครับผมนะช่วงเวลาตีห้านะครับผมนะก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะแต่ถามว่าควรเปิดไหมแนะนำว่าข้ามครับผมนะเพราะ เอส อาร์ เราไปสามารถเปิดลุ้นในส่วนของตู้ถัดไปได้นะอย่างเช่นถ้าเกิดใครที่ลุ้นในส่วนของตัวสวิตโทโชเนี่ยยังไม่มีเนี่ยคุณก็สามารถไปหาในส่วนของตู้ถัดไปก็ได้เช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าหวังแค่ เอส อาร์ อย่างนี้ผมว่าไปรอหลุด rate ครับผมตอนหลังดีกว่า เอส อาร์ ไงมันก็หลุดมาหาเราเรื่อยๆอยู่แล้วอยู่แล้วนะเอาครับผมคลิปนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ